ฮัลโหลสายฝอวันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูมาดามปุ้ยสักหนึ่งหรือสองประโยคนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ ถ้าเราอยากจะพูดคำว่าเราไม่อยากจะพูดคำว่า how are you เราพูดบ่อยมากซ้ำซากมากนะคะ อยากจะพูดคำใหม่วันนี้เราจะพูดยังไง how are you แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณสบายดี วันไหนก็ถามแต่คำเดิมนะคะ วันนี้เราอยากถามคำใหม่นะคะว่าเราไม่อยากพูดคำนี้แล้วเราจะพูดคำไหนได้นะคะ อ้าว มาดามจะบอกให้เลยวันนี้ How is about you? How is about you นะคะ เออ ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ about แปลว่าเกี่ยวกับนะคะทุกคน How is about you วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะนะคะอ่าเบื่อคำว่า how are you ใช้คำว่า how is about you เป็นอย่างไรบ้าง คุณเป็นอย่างไรบ้าง อย่างนี้นะคะเขียนง่ายๆบอกง่ายๆจังสี่เด้อสายฝอจ๋านะคะ วันนี้หนึ่งประโยคง่าย ๆ แบบนี้นะคะ เอาแค่ประโยคเดียวพอนะนะคะ จะได้จำง่าย ๆนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ